โอ้ยวิบากเหอะ พี ซี มันเล่นได้ทุกอย่าง ทั้งคู่เลย อยู่กับมันด้วย ไม่ดูทั้งคู่ เครื่องบินแน่นอนกว่า อืมไทยเหอะ มีทั้งสองอย่างอะ ตรง มาริโอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนในอยู่อย่างเซียน
ครับ
อี พี สอง นะครับ
อี พีสองครับผมล็อกลีครับ
ผมเอกครับ
วันนี้เรามาที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ
ใช่ มาทำอะไรครับวันนี้
มาเขาบอกว่าสัมภาษณ์ก็อตเซนเลยดีกว่า
ที่เป็นข่าวอยู่วันนี้กระแสแบบร้อนแรงเลยทีเดียว
ใช่ ร้อนแรงมากๆผมมีท่าด้วย
เป็นไง ขอขอท่าหน่อย กับคำคมเท่ๆ
ต้องถึงอย่างเด็กทั่วโลกเล่นเกมกันได้และเด็กไทยเป็นตัวอะไรถึงเล่นเกมไม่ได้
เอ้ยคำนี้บอกเลยเป็นกระแสโซเชียลมาก
ค่อนข้างดัง
นะครับแล้วก็แบบเด็กก็แบบรู้สึกว่าอินกับกระแสนี้ด้วย
ใช่ ครับ
นะฮะ ตรงนี้วันนี้อยู่ที่ไหน
ฮะอยู่ที่อยู่ที่บอกไปแล้วอยู่กับใครอยู่
เอ้ยวันนี้มาเรามาสัมภาษณ์ใครเรามาสัมภาษณ์ใคร
มาสัมภาษณ์ครับผอ.ประดิษฐ์โปซิลนั่นเองนะครับ
เออวันนี้
ซึ่งเป็นก็อตเซนของเราเรามอบมอบตำแหน่งก็อตเซนเลยนะพี่แว่น เอฟ พี เอส เทปที่แล้วนี่กลายเป็นบอลเซนทันทีนะครับ
คือเราเราตั้งตั้งฉายาให้สำหรับคนที่มารายการนี้
ใช่เรามีสายยาให้เขา ใช่ค่อนข้างตัวใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นตัวเล็กเราไม่อ่าใช่
อืม แบก ตอนนี้คือต้องบอกว่าแบกเลย
ใช่วันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่อง อีสปอร์ต ด้วยมีเกมด้วยครับเราอยากจะถามตรงๆว่าเฮ้ยทำไมคนถึงมองว่า
ใช่
อีสปอร์ต หรือว่าเกมเป็นแพะ
ใช่เป็นแพ้รับบาปในสังคมยังไงก็
ประมาณนี้ ใช่ อืม
อาจจะก็จะบอกว่าวันนี้ที่มาสัมภาษณ์ก็จะทำให้
ครับ
คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเปิดกว้างขึ้นสำหรับเด็กๆให้เด็กๆเข้ามาในอีสปอร์ตคืออะไร
ใช่ จริงๆเทปนี้อยากให้ดูทั้งผู้ใหญ่และเด็กเลยนะเพราะผมว่าน่าจะได้ความรู้อย่างมากเลยครับยังไงเราไปเจอผอ.ดีกว่าครับ
ใช่ ครับผม ไปเลยครับ
ในปัจจุบัน วงการเกม มองง่ายๆ ทั่วทั้งโลกมันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆมูลค่าทางเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นอย่างชัดเจนในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ประเทศไทยก็อยู่บนโลกเหมือนกันเราก็หลีกเลี่ยงอันนี้ไม่พ้นผมมองว่าวงการเกมมันก็เจริญเติบโตของมันขึ้นไปเรื่อยๆส่วนที่จะเป็นประเด็นปัญหาจริงๆก็คือคนเล่นเกมไม่ใช่ตัวเกม เอาง่ายๆนะ ถ้าจะดูก็ดูที่เมืองไทยเนี่ย ถามว่าเด็กไทยเล่นเกมกันยังไงเรามีเกรียนเยอะแค่ไหน เราเล่นเกมกันรู้จักบรรยะบรรยังไหม จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเด็กหลายคนนึกว่ายิ่งเล่นมากยิ่งใช้เวลากับเกมเยอะก็จะยิ่งทำให้ตัวเองเก่งซึ่งความจริงไม่ใช่หรอกผมมองว่า เท่าที่เคยเจอมาเยอะก็คือคนที่เล่นเกมเก่งก็ไม่ได้ใช้เวลากับเกมมากเท่าไหร่ แต่เสียเวลาไปศึกษา ความรู้หาความรู้ใส่ตัวแล้วเอามาประยุกต์ใช้ในการเล่นเกมพวกนั้นนะเก่งจริง อืม
หมายถึงการฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มันไม่จำเป็นต้องการฝึกซ้อมการเล่นเกมคุณเล่นเกมเพื่ออะไร เล่นเกมเพื่อความสนุกเล่นเกมเพื่อแข่งขันเล่นเกมเพื่อโชว์ความเก่งเหรอหรือคุณเล่นเกมมีมีเป้าหมายยังไง ถ้าคุณต้องการเล่นเกมให้เก่งคุณก็ควรจะรู้ว่าแต่ในเกมมันมีกฎมีอะไรมีเอ่อ skill อะไรต้องใช้ทักษะอะไรคุณต้องพัฒนาตัวละครของคุณภายในเกมยังไงมากกว่าที่จะมานั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ลองผิดลองถูกไปตลอดชีวิต
อืมก็เน้นไปที่แบบว่าศึกษาอะไรแบบนี้
เออมันจำเป็นที่คุณจะต้องรู้ว่าค่า status อันไหนที่เหมาะสมกับการเล่นของคุณไม่ใช่ว่า เล่นไปอย่างดีไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเกมนั้นมันมีอะไรบ้างภายในระบบของเกมมีอะไรบ้างเล่นเกมแบบไม่มีแผนนะเริ่มต้นไปก็ คุณจะพบความผิดพลาดไปตลอด เริ่มแรกผมว่าประเทศไทยคงต้องทำความรู้จักคำว่า e-sport ก่อนว่ามันคืออะไรมันหมายถึงอะไรจริงๆพูดไปหลายคนก็บอกว่า e-sport ก็คือการแข่งขันเกมหลายคนก็บอกว่าแข่งขันเกมกับเล่นเกมมันต่างกันตรงไหนเออนั่นกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง e-sport Electronic Sport ก็คือ กีฬาทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วแข่งกันยังไง ก็โดยการใช้เกมที่มีอยู่แล้วมันนะทำการแข่งขัน แล้วเกมอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างอ่ะโอ้เยอะมันมีตั้งแต่ตู้คอนโซลนะตู้ arcade
ครับ
เกม พี ซี สารพัด
ครับ
ถามว่าเกมที่เล่นแบบ standalone ใช้แข่งได้ไหม
ก็อย่าง Pac-Man อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
Pac-Man Tetris ก็มีการจัดแข่งมาแล้ว
อ่าใช่ครับ
เกมตู้คอนโซลเอ้ตู้ arcade แข่งได้ไหม
ก็ได้ครับ
ก็แข่งได้
อืม
นะเกม dance อะไรผมไม่ได้เอามาแข่งกันเยอะแยะ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว e-sport ก็คือการแข่งขันเกมใช้เกมเป็นเครื่องมือในการแข่งขัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นออนไลน์ มัน standalone ก็แข่งกันได้แล้ว มันมีจำนวนเกมเยอะ ที่สามารถนำมาแข่งขันกันได้ถ้าเทียบกับกีฬาก็คล้ายๆกันอะไรกรีฑามีทั้งวิ่งร้อยวิ่งสี่คูณร้อยวิ่งสองร้อยคล้ายๆกัน
อ๋อ
ถ้าเรามองภาพอย่างนี้ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นว่า e-sport คือการแข่งขันโดยใช้เกมเป็นเครื่องมือซึ่งมันมีหลายประเภทแยกๆกันไปได้ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าอันนี้คือการนำเกม เข้ามาเป็นการแข่งขันโดยที่จริงๆแล้วกีฬาที่เราบอกพูดกันเนี่ยนะก็คือตัวสปอร์ตเนี่ยมันก็มาเริ่มมาจากการเล่นทั้งนั้นแบดมินตันฟุตบอลอะไรก็เริ่มจากเอามาเล่นกันแล้วก็พัฒนาเข้ามาสู่การเป็นกีฬา
ครับ
นั้น e-sport ก็คือการเล่นชนิดหนึ่งเพราะเกมก็เป็นการเล่นชนิดหนึ่งสุดท้ายก็พัฒนาพัฒนาตัวเองขึ้นมาสู่การเป็นกีฬาเหมือนกัน
อืม
ความแตกต่าง ก็คือกีฬาที่เราเราคุ้นเคยมันต้องเป็น physical ต้องออกแรงในขณะที่เกมอิเล็กทรอนิกส์ใช้อะไรทักษะแล้วก็สมอง เกมในประเทศไทยถูกสังคมมองไปดีผมไม่แน่ใจว่าสังคมนี่หมายถึงทั้งสังคมหรือเปล่าสังคมทั้งประเทศมั้ง
บาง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 ส่วนบาง
เออเอาเป็นว่าบางส่วน ที่ถูกมองว่าไม่ดีผมว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดส่วนหนึ่งแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมของผู้เล่นเกมส่วนหนึ่ง เราก็รู้กันอยู่ว่าเด็กไทยเล่นเกมกันไม่บรรยะบรรยังเล่นเกมแล้วดื้อ
ครับ
เออพ่อแม่สั่งให้ไปช่วยนู่นช่วยนี่ไม่เอาต้องเล่นเกมก่อน
อืม
อืมแล้วครอบครัวไทยเราเรามีพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเป็นลูกบังเกิดเกล้า เออฟังลูกสั่ง
ครับ
พ่อแม่หลายคนไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงลูกก็ ปล่อยให้ลูกอยู่กับเกมมันก็เกิดปัญหาเกิดคำถามขึ้นมาในสังคมว่าเด็กเอาแต่เล่นเกม เด็กไม่สนใจการเรียน เพราะฉะนั้นถามว่าความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น สังคมก็ ตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเกมทำให้เด็กเสียนิสัย รวมไปถึงจริงๆต้องใช้คำว่าการนำเสนอข่าวของสื่อบางครั้งก็ทำให้เกิดความสับสน สื่อมักจะลงข่าวว่า เด็กดูเล่นเกมแล้วเลียนแบบเกมไปก่ออาชญากรรม เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติถ้ามีเด็กเล่นเกมสักล้านคน มีกี่คนที่ไปเลียนแบบเกมก่ออาชญากรรมถ้ามีแค่สามคนต้องไปถามไอ้สามคนนั่นเองว่าสุขภาพจิตมันดีว่าเป็นคนปกติหรือเป็นคนวิกลจริตหรือเปล่าถึงเลียนแบบเกมเราเชื่อว่าสื่อ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคน สื่อไหนนำเสนอเสนอความรุนแรงคนนิยมเสพคนก็จะรุนแรงตามสื่อ เออมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ตัวผมเองถ้าจะนับ generation ก็เป็นคนยุคเบบี้บูมสมัยนั้นสื่อไม่มีการแยก ไม่มีการจัดเรท ผมก็นั่งดูหนังความรุนแรงหนังรบกันฆ่ากันสารพัดมาตั้งแต่เด็กเออผมก็เสพความรุนแรงมาตั้งแต่เด็ก โตขึ้นผมเป็นคนที่วิ่งหนีความรุนแรงก่อนเพื่อนเลยเกิดอะไรขึ้นวิ่งหนีก่อนแต่สังคมเรายังเชื่อว่าถ้าเสพความรุนแรงไปเรื่อยๆเกิดความเคยชินเห็นความรุนแรงเป็นเรื่องปกติเพราะนั้น เกมส่วนใหญ่เป็นอะไรส่วนใหญ่ก็ใช้ความรุนแรง เกมจึงถูกมองว่ามันเป็น สื่อที่นำเสนอความรุนแรง เขาก็เลยไม่ชอบเกมกัน เลี้ยงแบบคนก็เลี้ยงทั่วไปนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่านั้นหรอกถามว่าลูกเล่นเกมไหมเขาก็เล่นเออ แต่ อาจจะต่างกับคนอื่นอยู่บ้างนะ เพราะว่าผมก็เล่นเกมกับลูก ไม่ได้ปล่อยลูกเล่นตามลำพัง ก็มันก็ อย่างน้อยความสัมพันธ์ระหว่าง ครอบครัว มันก็ยังคงอยู่ เราไม่ได้ปล่อยเขาเล่นเกม เพราะเราไปเล่นกับเขาด้วย ข้อเสียก็มีอยู่บ้างนะเกมไหนผมเล่นเก่งกว่าเนี่ยมันจะเลิกเล่น
ก็คือว่าแปลว่าจริงๆแล้วพอก็คือเป็นคนที่เล่นเกมเหมือนกัน
อืม ถามว่าผมชอบเล่นเกมไหมก็ชอบสำหรับผมเกมผมเล่นเพื่อความบันเทิง เราทำงานมา ใช้เวลา แปดเก้า ชั่วโมงบางวันก็สิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงอยู่กับการทำงาน ถึงเวลาก็อยากพักผ่อนแต่การพักผ่อนไม่ใช่การนั่งเล่นไม่ใช่การเดินเล่นการนอนหลับ ร่างกายมันเหนื่อยล้าอยู่ การเล่นเกมก็เป็นการผ่อนคลายชนิดหนึ่ง มันมันอ่านหนังสือผมก็อ่านมาเยอะอ่านจนสายตาสั้นผมก็มาเล่นเกมบ้างเท่านั้นเองผมการเล่นเกมของผมมันไม่ได้เฉพาะเล่นเกมอิเล็กทรอนิกส์ เล่นเกมหลายอย่างเยอะแยะที่เมื่อก่อนที่ชอบเล่นตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยหมากรุกไทยนี่แหละ คือผมเกิดมามันไม่มีเกมอิเล็กทรอนิกส์ให้เล่น ตอนสมัยผมเด็กเพิ่งมาได้เล่นตอนแก่นี่แหละ <laughs> ตอนนี้ลูกเล่นเลิกเล่นเกมไปแล้วมันเล่นแต่ social network
อ๋อ
อืมนะถามว่าผมยังเล่นเกมไหมก็เกมไหนฮิตก็เล่น มีเวลาที่จะเล่นกับมันก็เล่นอย่างเช่นโปเกมอนโกผมก็เล่น แล้วก็ได้ไป ออกกำลังกายไปเจอกับสังคมของคนเล่นเกมผมโปเกมอนโกพอสมควร ผมนี่เพื่อไปจับโปเกมอนยอมลงทุนไปเดินในสวนสาธารณะสวนหลวงรเก้าเนี่ยแล้วก็ได้เห็นไปกันทั้งครอบครัวเดินจับโปเกมอนด้วยกันเออมันก็มีสังคมที่ดีของมันอยู่อยู่ มุมมองที่สังคมไม่อาจจะไม่ค่อยยกขึ้นมาพูดถึงสักเท่าไหร่ในในเรื่องของเกี่ยวกับเกมนะ แต่มันก็ ถ้าเห็นเขาไปกันเป็นครอบครัวก็เดินจับกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่เล่นนะลูกเอาแต่นั่งหัวเราะวิ่งเล่น <laughs> เคยเล่นอยู่บ้าง แต่ สุดท้ายหาเพื่อนร่วมทีมยากก็เลยเลิกเล่น <laughs> ไปเล่นดอต้าถึงได้รู้โอ้มึง
อ๋อ
เวรกรรมจริงๆเด็กไทยแต่ละคน <laughs>
ส่วนใหญ่ชอบด่ากัน
เออ เออ
ใจร้อนใจร้อน
อืม
หรือว่าผอเข้าไปเจอเองหรือเปล่า
มันเป็นกันหมดอ่ะเกมออนไลน์เข้าไปเจอพวกเกรียนนี่รำคาญจริงๆนะ แค่เจอปั๊บมันด่าก่อนแล้วเฮ้ยอะไรวะ ยังไม่ทันจะคุยเลยมึงด่าก่อนแล้วเออ แล้วมันเกรียนไปทั่วโลกใช่ไหม เสียชื่อจริงๆยังดีมันไม่ไอ้พวกเกรียนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะไม่งั้นเนี่ยเราเนี่ย
แต่มันไปพิมพ์ไทยมันก็ถือว่าแบบคือเขาก็เกลียดเรา
เอออุ้ยต่างประเทศบอกเห็นเลขห้าเมื่อไหร่รู้เลยเนี่ยคนไทย <laughs> เวรกรรมจริงๆเออ
อยากให้ผอฝากฝากอะไรเกี่ยวกับพวกเกรียนที่หัวร้อนที่มันแบบไปเกรียนชาวบ้านเขาอะ
ฮะ อืม บอกมันเลิกเล่นเถอะ
โอเค
บอกถ้าถ้าคุณยังทำตัวอย่างนี้คุณไม่มีทางหรอกที่จะเก่ง นะคุณได้แต่เล่นเกมไปวันๆเท่านั้นนะได้แต่เกรียนไปวันๆเนี่ยอืมอย่างที่บอกเล่นเกมแต่ละเกมอย่างผมเล่น อาร์ โอ ผมก็ไปศึกษาก่อนเออค่า status แต่ละค่าทำอะไรได้บ้าง ถ้าเราเล่นอาชีพนี้เรามี เอฟ พี เอส เท่าไหร่ด้วย เอฟ พี เอส เท่านี้เราสามารถทำ ดี พี เอส ได้เท่าไหร่ ศึกษาหมดอะแล้วผมก็ปั้นอาชีพมาแบบแปลกๆอะ คือกระแสก็คือตอนนั้นเรื่องง่ายๆถ้าคุณอยู่ในห้องวันนั้นคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย อีสปอร์ตไม่รอดอ่ะ
โอ้ถ้าถ้า
ผมพวกผมดูอยู่
ถ้าหนูไปนี่หนูคงแบบบวกกับคนบนเวทีเลยอะ
บวกไปก็ไม่ได้อะไร
อ่าฮะ
เออ เพราะนั้นแทนที่จะบวกเราก็ลุกขึ้นบอกว่าถามว่าจริงๆคนที่จะชี้น่ะมันสังคม คนไทยทุกคนไม่ใช่คนไม่กี่คนบนเวทีไม่ใช่หน่วยราชการไม่กี่หน่วย
ครับ
เออผมถึงใช้คำถามว่าทั่วโลกเขาเล่นกันหมด แล้วเด็กไทยมันเป็นตัวอะไรมันถึงเล่นไม่ได้
อ่า
อ่า
อืม
อันนี้ที่เด็ดเลย
แล้ว
คือ
วลีเด็ดมาก
เราดึงสังคมเข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วเราพูดให้เขารู้ว่าไม่ใช่แค่คนไม่กี่คนมันจะมาชี้นำ เท่านั้นเอง
แล้วพอรู้ไหมครับว่าคำพูดนั้นของผอตอนนี้คือเป็นคำฮิตของโลกโซเชียลไปแล้ว
เออ
Talk of the town
ชอบ
เป็นเป็นวลีเด็ดไปแล้วคือตอนนี้คนในโลกโซเชียลคือเอาคำพูดของผอไป ไปเป็นแบบว่า
อย่างโพสต์ที่เพจคือคนดูแบบสองล้านกว่าคน
จริงๆคำพูดทีเด็ดของผมมันอยู่ตอนจบอะ ไม่เอาไปพูดกันเลยอะผมบอกว่าถึงมันมันเป็นเวลาที่เราจะต้องทั้งคนไทยทั้งประเทศต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
ครับผม
ไม่ใช่
มีแล้วมีแล้ว
ปฏิเสธไม่ใช่ไม่เอา
คุณศักดิ์ ไอ ซีที
ใช่
ค่ะเขาเอาไปละ
เออ
อืม
เออ นี่คือ ไฮไลท์ของผมอยู่ตรงนั้นแต่ทุกคนไปเอาแต่ว่าเด็กไทยเป็นตัวอะไรโอ้เวรกรรมจริงๆ
อันนั้นมันแทงใจดำครับ
มันแทงใจของเด็กไงคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ามันแทงใจเด็กมาก
ไม่น่าเสียงตบมือดังก้องเลย
เอ๊ะ
เวรกรรมที่เวร
วันหนึ่งแบบมีภาคภาคเอกชนมาทำแล้วมัน บูมขึ้นมาเหมือนเหมือนกีฬา extreme ที่ขึ้นมาบูมพัก
เอาง่ายๆผมบอกได้เลยนะไม่ว่าจะ Extreme หรือ E-Sport ภาคเอกชนทำ ภาคราชการแค่ไม่ขัดข้องก็พอแล้ว
อืม
เออไม่ต้องไปโวยวายไปชี้ว่าทำไม่ได้อย่างนี้ผิด เพราะอะไร ทุกอย่างเริ่มต้นวันนั้นเขาก็พูดแล้วว่าเกมมันเป็นเรื่องของธุรกิจ มันเอาแต่หาประโยชน์หากำไร เออไอ้ภาคธุรกิจก็ นั่งซึมเออมัน ผมเป็นผมผมก็จะรู้ว่าทำไมอ่ะก็ผมเป็นธุรกิจธุรกิจสร้างขึ้นมาเพื่อหากำไรไม่ใช่มูลนิธินี่หว่าเออแต่ผมจะไม่หากำไรผมไม่ตั้งมูลนิธิแล้วไม่ตั้งเป็นธุรกิจหรอก
อืม
เวรกรรมจริงๆ คือภาคธุรกิจเองก็นั่งอึ้งนั่งเงียบจ้อยไม่กล้าพูดผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
แล้วเป็นผมผมก็บอกใช่เพราะถ้าผมไม่หากำไรผมไม่เป็นมูลนิธิผมไม่เป็นธุรกิจถูกไหมล่ะ
ใช่ครับคือคือเขาก็เหมือนกับว่าการหากำไรเป็นเรื่องผิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่เรื่องผิด นะโลกเราพัฒนาทุกวันนี้เพราะเราหากำไร หากำไรจากอะไร หากำไรจากความโง่ของคนทุกคนนั่นแหละ
ครับผม
เพราะอะไร มนุษยชาติยังคงสืบอยู่ได้ตั้งแต่อดีต ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มาจนถึงทุกวันนี้เพราะเราโง่ เราสู้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง สิ่งที่เราดีกว่าสัตว์อื่นๆและทำให้เราดำรงอยู่ได้อย่างเดียวเพราะเราภูมิใจในความโง่ เมื่อเราภูมิใจในความโง่เราจึงเรียนรู้ ที่จะเอาชนะ เราสามารถเรียนรู้และสืบทอดส่งถ่าย สิ่งที่เราเรียนรู้จากรุ่นสู่รุ่นในขณะที่พวกไดโนเสาร์มันทำไม่เป็น ตราบใดที่เมื่อไหร่เรามองว่าเราฉลาด เราก็จะพลาด แต่เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเราโง่และเราพร้อมที่จะเรียนรู้ เราจะก้าวไปข้างหน้าตลอด
โอเค
ธุรกิจทำขึ้นมาเพราะว่าเราโง่เราไม่รู้จะทำไงเราถึงจะสบายแต่ธุรกิจเขาเรียนรู้เขาสามารถผลิตสิ่งของที่ทำให้คุณสบายขึ้นมาได้คุณจึงยอมเสียเงินซื้อถูกไหมล่ะเออ นั้นเรื่องของเรื่องก็ไม่มีอะไรมากจริงๆเนี่ยจะเรียกว่าความโง่ก็ไม่ใช่หรอก เพียงแต่ว่าธุรกิจเขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าเราจึงสามารถสิ่งที่มาตอบสนองตัณหาเราได้ เท่านั้นเอง อย่างเรื่องเกมก็เหมือนกัน ผลิตเกมมาถ้าคุณเล่นแล้วคุณไม่ชอบยังไงคุณก็ไม่เล่นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ เอามาจ้างเล่นผมยังไม่เล่นเลยใช่ไหมก็ของมันไม่ชอบยังไงเราก็ไม่ทำ เพราะนั้นเกมเขาก็ต้องคิดว่าทำยังไง คนถึงอยากเล่นคนถึงชอบเขาก็จัดการแข่งขันขึ้นมาเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น มันตอบโจทย์ที่เราต้องการที่เราชอบได้เราก็ยินดีที่จะจ่ายเงิน มันไม่ต้องมาพูดว่าไอ้เกมมันเป็นธุรกิจเอาแต่หาเงินมันมีธุรกิจไหนที่ไม่หาเงิน ก็พยายามเด่นเนี่ยว่าผมอยากให้ทุกคนนั้น มองอย่างที่ผมพูดว่าก็คือเราเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้ ที่จะก้าวไปสู่อนาคตเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันอะไรที่มันเหมาะกับเรา มันไม่มีอะไรที่มันถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรที่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอยู่ที่เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันว่าไอ้อย่างนี้ เราโอเคสังคมโอเคไปด้วยกันได้ เท่านั้นแหละประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะ ทุกวันนี้ประเทศเรามันมีปัญหาเพราะว่ามันมีคนมาคอยมาที่ไอ้อย่างนี้ได้อย่างนี้ไม่ได้ มันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคน จะเลือกเองอะไรเอง ประเด็นสำคัญที่สุดพอคุณเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณก็ต้องเรียนรู้ว่าสังคม เรียนรู้ไปกับคุณด้วย คุณเอาแต่ตัวคุณเองคุณก็อยู่คนเดียวในสังคมไม่ได้ แล้ว พอถ้าเราได้ อีสปอร์ต ขึ้นมาจริงๆผมยังมองว่า ก้าวต่อไป เอ่อนักกีฬา อีสปอร์ต ของเราจะทำได้สักแค่ไหนวะ เออ
ก็เป็นปัญหาต่อไป
เออถ้าแข่งแบบ เดียวๆเดียวผมว่าเราเก่งที่สุดในโลกแต่เป็นทีมเมื่อไหร่เจ๊งวะ
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เด็กไทยต้องรู้จักเรียนรู้ในการ
ประมาณนี้ครับ
ทีมเวิร์กอะเด็กไทยต้องต้องเรียนรู้ตรงนั้นอะพวกระเบียบวินัยอะไรพวกเนี้ย
เขาก็รู้เขาก็รู้
ก็แต่ส่วนใหญ่คุณยังทำไม่ได้
มันทำไม่ได้เพราะอารมณ์มาบดบังหมดอ่ะ ถึงเวลาอารมณ์มาแล้วอย่างอื่นจบหายหมดเลย ไม่ได้ความสำคัญหายแผนเผินไม่ลืมหมดแล้ว มึงแหละผิดแผนกูเจ๊งเลย
อ่า
โอ้เวรกรรมจริงๆ
ผอรู้จักคำว่าหัวร้อนไหมครับ
เออ นะถ้าไปดูทีมเก่งๆ ผิดแผนปั๊บเขาทั้งทีมเขาร่วมเขาช่วยกันแก้ไม่มาโทษก่อนว่าเออมึงพลาดใครพลาดเขาไม่สนใจ แต่เขารีบแก้รีบแก้เกม ของเราไม่อะผิดพลาดขึ้นมาปั๊บชี้เลยมึงผิดมึงผิดมึงผิดเออ จะเป็นเกมหรือจะเป็นอีสปอร์ต ในมุมมองของใครก็แล้วแต่สังคมจะมองยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องคิดก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีทั้งด้านดีด้านเสีย อยู่ที่เราจะใช้มันได้อย่างเหมาะสมถูกต้องแค่ไหนประเด็นสำคัญก็คือทุกวันนี้โลกเราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอล เรามีความเป็นออนไลน์เรารับมันเข้ามา จะไม่รับก็ไม่ได้ทั้งโลกเขาไปกันทางนี้ประเทศไทยก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกเราก็อยู่บนโลกใบนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่สังคมควรจะหันมาให้ความสนใจก็คือเรียนรู้ที่จะอยู่ กันอยู่บนสังคมออนไลน์มากกว่าที่จะบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ถูก มันอยู่ที่เรา คนไทยทุกคน จะมองมันแล้วก็เลือกสรร สิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาชี้นำ รู้เท่าทันสื่อที่ผ่านมาทางออนไลน์ทั้งหมด มีความสุขอยู่กับมัน
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผอ.ประดิษฐ์โปซิลมากๆนะครับสำหรับเทปนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างทีเด็ดมากๆแต่เทปนี้เขาคงไม่จ้างผมพูดคนเดียวนะครับ
ฉายาผอว่า
ว่าลุงทีมลุง
ทีมลุงไม่ใช่ก๊อตเลย
ทีมลุง God Sent อันนี้เป็นฉายาที่เราตั้งกันในบริษัทเลยนะครับเพราะเขาค่อนข้างเป็น
ใช่
God Sent ซึ่ง
เดอะแบกอ่ะ
เทปที่แล้วเราไปสัมภาษณ์พี่บ้าน เอฟ พี เอส เราก็ตั้งเขาเป็นบรอนเซนเหมือนเป็นเซนเซย่าแล้ว
ใช่ ใครที่มารายการนี้ก็จะมีฉายา
อ่าใช่เป็นบรอนเซน
นะฮะเหมือนของคุณลุงจีนแทมแทมแทม
อ่า หูหัวอีกแล้วนะครับผม
นะฮะแล้วก็ฝากความคิดเห็นด้วยนะครับใต้
นะครับ
YouTube
ใช่
หรือว่า Facebook ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ติด ติดแฮชแท็กทีมลุงก็ได้นะอันนี้เป็นกระแสกันมันเป็นกระแสนะครับ
ใช่ นะครับแล้วก็ฝากแชร์ถ้าคุณชอบคุณก็แชร์ออกไปนะครับหรือว่ากดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามรายการอยู่อย่างเซียนของเรานะครับ
ครับ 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 ครับ
อี พี สองแล้ว อีพี
ใช่
สาม อยากให้ใครไปถ้าคุณอยากจะแบบอยากจะรู้ว่าใครอยากจะอยากจะรู้เบื้องหลังของใคร
อืม request มา
พิมพ์มาได้พิมพ์มาได้พิมพ์มาได้นะครับ
เออ request มาใต้คลิปพิมพ์มาเยอะๆอยากเจอใครเราจะไปเจอให้หมด
ใช่
ขนาดก็เซตอย่างนี้เราจะไปได้นะครับคุณจะเอาใครอ่ะ
หรืออยาก ลุงตู่ไหม
ตู่ภพธรที่ร้องเพลง
ใช่ครับผมลก
เราก็ไปได้
ถามว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง
นะครับครับผม
นะครับจับมือทีนึงเออ
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นมากอย่าเล่นมาก
นะครับโอเควันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนกับอยู่อย่างเซียน
ครับ ครับ
Ep สอง นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ